น้องเยาวชนนะครับที่จะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าอ้อก็มาทำงานอะนะคะแต่ก่อนทำงานก็ขอ
เดินแบบกับสัตว์เลี้ยงนะครับตอนนี้ขอให้มา standby บริเวณด้านหลังเวทีได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับที่เราจะได้เริ่มกิจกรรมบริเวณด้านบนเวทีนะครับซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเวทีใหญ่ครับที่จะเปิดโอกาสให้กับเยาวชนของเรา
เก็บงานมาฝากนิดนึงวันนี้เป็นงาน พอจัดที่อบจเชียงใหม่นะคะตอนนี้ก็นี่ดูโชว์ นะคะนะคะ แล้วก็เก็
ได้ขึ้นมาแสดงออกนะครับบนเวทีแห่งนี้
บภาพมาฝากก่อน
ซึ่งวันนี้นะครับก็ขอน้องๆที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
อันนั้นตัวเป็นๆนะคะข้างในอ่ะ
ได้มาเตรียมตัวบริเวณด้านหลังเวทีนะครับ
อย่าเอามือไปจิ้มนะ
เตรียมความพร้อมสำหรับการแสดงพร้อมกับแฟชั่นโชว์ที่จะเกิดขึ้น
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นจระเข้ของฟาร์มที่ลำพูนนะคะ
ในอีกไม่กี่นาทีนะครับ ถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับ
เดี๋ยว เอาจระเข้ อันนี้ก็เก็บเล็กๆน้อยๆ
มาถึงแล้วนะครับก็พาเด็กๆมา standby หลังเวทีในเวลานี้เลยนะคะ
ลุงป๋องก็เดินอยู่ใกล้ๆนี่แหละค่ะ ลุงป๋องว่าไงคะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการซักซ้อม
ตอนนี้ผมก็อยู่กับ
ด้านหลังเวทีสักเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะเข้าสู่การเดินแฟชั่นโชว์นะครับบริเวณด้านบนเวที
ฟาร์มจระเข้หันเอ้ยไม่ใช่ ฟาร์ม จระเข้ลำพูนนะครับผม
ขอให้น้องๆและก็ผู้ปกครองนะครับ
อ๋อ ลำพูนนะคะ โอเคค่ะไว้เจอกันค่ะ
พาน้องๆมาส่งด้านหลังเวที